เจนนี่อวดหุ่นแม่ลูกหนึ่งสวยกว่าเดิม พร้อมรับรางวัลดาวค้างฟ้ามหาชน ทำเอาอินสตาแกรมร้อนฉ่ายามเช้ากันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดนางเอกสุดฮอตลูกหนึ่ง ผู้มีหน้าเด็กดุจสาววัยใส อย่างสาวเจนนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชร หรือเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่เราคุ้นเคย ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว รับวันเกิดอายุ 41 ปีสมบูรณ์ ด้วยซีนอวดหุ่นสุด strong เป๊ะปังทุกท่วงท่า โชว์ท่อนบน เผยให้เห็นถึงความ fit and firm ของสรีระ ส่วนท่อนล่างแม้จะสวมกางเกงทับไว้ แต่ก็มองเห็นความ lean ของกล้ามเนื้อท้อง พร้อมแคปชั่นที่ว่า harder better faster stronger yes I am 41 แน่นอนว่านอกจากภาพเซตนี้แล้ว ก็ทำเอาแฟนๆร้องว้าว เพราะสไตล์ความลงตัวของลุคที่เจนนี่นำมาเสิร์ฟนั้น หลายคนก็อดที่จะคอมเมนต์ไม่ได้ โดยทักสรีระความผอมของเจ้าตัว นอกจากแขนขาจะดูบางเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดแล้ว ในส่วนของความ fit and firm กล้ามเนื้อก็ยังแน่นเปรี๊ยะอีกด้วย และล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเจนนี่ ที่เพิ่งคว้ารางวัล ดาวค้างฟ้ามหาชน เวทีทีวีพูลสตาร์ปาร์ตี้ โดยเจ้าตัวได้มีการเผยภาพและโมเมนต์ความทรงจำ พร้อมแคปชั่นความในใจ ว่าขอบคุณทุกการสนับสนุนจากแฟนๆว่า ขอบคุณสำหรับรางวัลอันยิ่งใหญ่ของนักแสดงคนนี้ รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่นักแสดงให้ความสุขกับทุกคนต่อไปนะคะเจนจะให้ความเคารพกับหน้าที่นี้และทำให้ดีที่สุดค่ะ โดยล่าสุดสาวเจนนี่ก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว และมั่นใจได้เลยนะคะว่าอาจจะมีการกลับมาเล่นละครให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งด้วยค่ะ